สวัสดีค่ะ ช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะคะ มื้อนี้ สิพา เบิ่งไฮ่เบิ่งนาเด้อเขาดู เขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะคะใช้รถเกี่ยวเด้อ นากระบอกไก่นาบ้านวัดธงเนาะ นาบ้านวัดธง นี่ เดี๋ยวเห็นนี่เอา เฮ็ดขนมเส้นไปให้ ยายแต๋วเด้อยายแต๋วแกมาตากข้าวก่อน นี่ยางทาง ขนาดนี้ยางออกจากหมู่บ้านนี่ ให้หลานสาย หลานเขย หลานเขย หลานเขยยายแต๋ว คือ ขนมเส้นตัวเองเป็นคน หิ้วน้ำเอาขนมเส้นน้ำปลาร้าไป ฝากเขาพร้อม นี่ เบิ่งบรรยากาศทุ่งนา โอ้บ่ได้ยางไฮ่ยางนา40 ปีแล้วค่ะเนี่ย นี่40 กว่าปีบ่ได้ยางไฮ่ยางนา เดี๋ยวนี้เขาเกี่ยวข้าวกันหมดแต่ก่อนเขาดำนาเนาะ ข้างหน้าที่เป็นต้นไม้นั้น เคยมาตรงปลาก่อนนะ เขาเอิ้นเมือง อันนี้รู้สึกเป็นเมืองกลางดิ เมืองกลางเนาะ ที่เข้าบ้านจูโบมาประมาณ100บ่ถึง100 เมตรประมาณ80 เมตร ก็อีถึงเมืองกลางเมืองกลางแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็ เลาะมาเรื่อยๆ นี่ค่ะ นี่ยายแต๋วกำลังตากข้าวมาก่อน เบิ่งยายแต๋วตากข้าว นี่ค่ะคะนาเพิ่นใหญ่ โอ้เพิ่นปลูกสวนกล้วย แต่ก่อนบ่มีกล้วยนำ คะนาเนี่ยก็เมืองกลางก่อนเนี่ย นี่ก็เอิ้นเทียง เมืองกลางเมืองเขียสวัสดีค่ะยายแต๋ว แล้ววันนี้ไม่ไปทำบุญทำทานที่ไหนเหรอคะ ไม่ได้ไปช่วยเหลือที่ไหนเหรอคะจิตอาสา จิตอาสาคนอื่นแต่ของตัวเองทำคนเดียวเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้มน้ำปลาร้ากับขนมเส้น เอามาให้กินสวยโทรมาหามานพก่อนแล้ว วันมานพหรือวันลบหรือวันลบเนาะ บ่มีเบอร์โทรเจ้า นี่ค่ะอู้ยเหมืองกลางน้ำใสจังวะ นี่ วันลบจ้า อู้เหมืองกลาง นี่เที่ยงยายแต๋วเด้อค่ะมี สะพานปูนพร้อมนะ นี่เขาเอิ้นเมืองกลางเนาะนี่เมืองกลางเมืองกลางนี่รู้สึกอีล่อล่อไปวังเวิร์นแล้วก็ไป ทะลุห้วยมะเขือมักยม ไป ตะเลิดไปนาแซงนาเกาะไปทางนั้นนะวะ อ้าวปลานี่มันบอนก็ไปตรงป่าบ่ทึกติ เดี๋ยวแต่ตรงป่าบ่ทึกติเนี้ย ตรงป่าบ่ทึกหรือ อู้เนี่ย เนี่ยติเดี๋ยวแต่นี่เจ้ารอเก็บเองตินะ
เราเก็บเอง
โอ้เจ้านี่กะมีมานาจังเนาะ ว่าแม่นมันเป็นเขาเอิ้นอย่างก็เอิ้นก็เข้าเฮียติ
มันดูดบ่หมดนะแล้ว
โอ้
มันห้องให้กลับบ้าน
หรือ <laughs> ยายแต่ว่ายานเข้าห้องให้กลับบ้านมาก่อนก็เลยไปรอเก็บมาก่อน
ยานมูขอเข้าแล้วบ่เอาเข้าไปเบิด ก็เลยมาเลาะเก็บ เลาะเก็บเอาไปให้เบิดแล้วก็อันมันเฮียก็เลาะเก็บ ว่ายามมันห้องให้กลับบ้านนะมู
เนาะเอาไว้ไป ตืมมันตืมกันเนาะตืมมัน อ้าวติดตามมาเด้อเข้าไปเบิ้งลุงซีรอนกับ ยายแต๋วแกป้าแต๋วแกเก็บข้าวเขาเก็บแบบไหนก็ไม่รู้จักต้องไปเบิ้งกันเพิ่นว่า ยานมันเหี่ยห้องให้อยู่บ้านแล้วก็ห้องให้หาก็ เลยไปพากันไปเก็บข้าวก็
ข้าวเก็บเกี่ยวให้มันเก็บเกี่ยวแล้ว
เก็บเกี่ยวแบบไหนลุงซีรอนอธิบายให้เขาเบิ้งก็
ข้าวคือว่า เขาเกี่ยวข้าวแล้วมันเฮียอยู่ตามข้างคะนาข้าง ก็ไปเก็บเสียดายมันว่า
เสียดาย
เสียดายมัน ก็เลยเก็บ
ลุงซีรอนแล้วมีนาหลายแท้
นาหลายเศร้าเขาเอา
<laughs>
นาเฮาบ่มีหรอกนาเศร้า
นาเศร้าเนาะ
เศร้าเขาเฮ็ด
อ้าวเศร้าก็บ่เป็นหยังมีเฮียแหงเฮ็ดนี่ลุงซีรอนกระปุก มักถั่ว อันสงสัยกินหมดตั้งแต่หน้าฝนมาจนถึงหน้าหมดนานี่เนาะมีแค่อันนี้เด้อค่ะยืนนำให้นำนาปลูกไว้แค่นี้ก็พอกินเด้อค่ะเนี่ยนี่ป้าแต๋วปลูกอันนี้คุ้มพอดีบ่
ย่ามาให้เอาพี่
คุ้มบ่
มะกอก็มี
นี่มะกอกก็มีนี่
เขือ
นี่ก็มีมะกอ
มะเขือมะถั่วนี่ ว่าแล้วมือหันเราแลนออกมาเก็บผักไปกับตำส้มออกไป เมนมะเขือมะถั่วเอาป้าแต๋วถามเลยปลูกตอนไหนยะ
ปลูก
ตั้งแต่ดำนา
ตั้งแต่เข้ากำลังออก
กำลังออกติ
เข้ากำลังออกก็ได้กินตอนนี้พอดี
ตอนนี้พอดีแล้วก็เก็บเกี่ยวมากินมาเร็วๆบางแม่หัว
เก็บเรื่อยๆ
โอ้เรื่อยๆพอ
น้ำฝนก็บ่มีหรอกแล้ง
โอ้
ไร้สาร
ไร้สารพิษเด้อค่ะเนี่ย
สารพิษ
ไร้สารพิษนี่มะเขือก็งามจังพอ พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเด้อเนาะ นี่ค่ะ หมากถั่วป้าแต๋วเด้อค่ะนะ ไร้สารพิษ นาก็บ่ไกลเท่าใดหรอกค่ะเนี่ย บ่ไกลจากหมู่บ้าน นี่คือเถียงน้อยเด้อค่ะ ลุงซีลอนใช้รถอีแตนนี่ค่ะ นอนเฝ้าข้าว นี่นะคะ การปลูก การตากแดด ตากข้าวให้แห้งก็ใช้อีเขียวเด้อค่ะเนี่ย ป้าแต๋วข้าวนี่พันธุ์หยังคะ
พันธุ์ กข 6 ค่ะ
กข 6 ติ
จ้า
เฮาต้องตากอย่างนี้ทุกปีติคะ
ตากค่ะ ตากให้เอาไว้กินนานๆ
ไว้กินนานๆ ติ ให้มันแห้งติ
ให้มันแห้งแล้วเอาไว้กินยามพุ้นนะ มออีได้หว่านอีกใหม่พุ้นนะ
ติ
ก็ได้เอาไว้ทำพันธุ์ข้าวน้ำ
โอ้ พันธุ์ข้าวน้ำพร้อมติ
พันธุ์ข้าวน้ำ
แล้วหมดจากเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่ ป้าแต๋วกับลุงซีลอนเฮ็ดหยังต่อคะ
เฮ็ดบักถั่ว
หมากถั่วหยังคะ
ถั่วเขียว
โอ้ ถั่วเขียวเนาะ
ถั่วเขียว
หน้าแล้ง หน้าแล้งก็ทำถั่วเขียว
หน้าแล้งก็ทำถั่วเขียวเนาะ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ทำถั่วเขียว แล้วทีนี้ ก่อนเฮาอีหว่านถั่วเขียวนี่ เฮาเฮ็ดใดก่อน ไถก่อนติ หรือใดคะ
เราก็ไถนาปล่อยให้ดินแห้งสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วเราก็เอาถั่วมาหว่านตีกบ รอฝน
เป็นชาวนาเดี๋ยวนะ
ได้ก็ได้ มันต้องข้างล่างเปียก ฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นเกษตรทำของ นั่นก็คือหว่านถั่ว ถั่วเขียว
อ๋อ หว่านจักไร่คะปีนี้ลุงซีลอน
ปีนี้สัก 20 ไร่ครับผม
20 ไร่
20 ไร่
แล้วเฮาเฮ็ดใด เฮาเวลาเก็บเกี่ยวนี่เฮาจ้างเขาแบบใด
เกี่ยวเขาก็ต้องจ้างเขามาเกี่ยว เอารถมาเกี่ยวเหมือน
โอ้ บ่แม่นจ้างคือเก็บเป็นปีบคือแต่ก่อนว่าเนาะ
บ่แม่น บ่มีคนเก็บแล้วเดี๋ยวนี้
ดิ โอ้ เนาะ
ต้องใช้เกี่ยว
ใช้รถเกี่ยวเอาติ
เดี๋ยวนี้ต้องใช้รถเกี่ยว คือข้าวเหมือนกับข้าว
เหมือนกับข้าวคือกันบ่
ข้าวก็เหมือนกัน ข้าวก็ต้องใช้รถเกี่ยว เดี๋ยวนี้บ่มีคนทำงานแล้ว บอกจะเอิ้นมารับจ้างนี่ฮ้อนฮ้อนบ่ไหว
<laughs>
ต้องเป็นเครื่องทุ่นแรงหมดละเดี๋ยวนี้ใช้เงินใช้ให้เถ้าแก่อย่างเดียว
อ่ะแล้วลุงซีลอนเฮ็ดอยู่อย่างนี้ฮ้อนยังเขาว่าบ่ละ
ก็ฮ้อนอยู่แต่ก็ธรรมดาเฮาก็ทำอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องสู้ไป เรื่องร้อนนี่มันร้อนอยู่แล้ว
ฮ้อนจังนำบ่
ฮ้อนจังขนาด
สบายแม่น สบายแม่นคนใช้เงิน สบายแม่นลูก
<laughs>
ร้อนเราก็ต้องทน
ร้อนก็ต้องทนเนาะ
มันเป็นวิถีเราทำมาหากินแบบนี้
อ้าวแล้วทีนี้
ชาวไร่ชาวนา
ลุงซีลอนให้กลับไปอยู่กรุงเทพกรุงเธออยู่ห้องแอร์นอนเล่นอินเทอร์เน็ตกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบนี้อันใดสบายกว่ากัน ถามซื่อๆ แล้วบอกซื่อๆ เอา
อยู่นี้สบายกว่า
โอ้
เราอยู่ในเมืองมันก็อากาศก็เป็นพิษ อยู่บ้านเรานี่อยู่ท้องไร่ท้องนานี่อากาศบริสุทธิ์ ทำไร่ไถนาเราได้ออกกำลังกายไปด้วย
เมื่อยก็พักแม่นบ่
แม่น
เป็นแล้วก็เฮ็ดแบบนี้ก็เป็นนายตัวเองแม่นบ่
เป็นนายตัวเอง
นายตัวเองเนาะ
เราก็ทำแล้วก็รายได้เราก็เป็นเงินปี ไม่ใช่ว่าจะเป็นเงินเดือน เราก็ทำได้ของเราได้เท่าไหร่เราก็ได้ ก็เอา
เหนื่อยก็พักเนาะ ลุงซีลอนนะ
แต่เราต้องทำไปเพราะชีวิตของเรา
แล้วป้าแต๋วนี่จ่มบ่ ฮะ ป้าแต๋วนี่จ่มเพราะว่าเวลาลุงซีลอนนั่งพักนั่งเมื่อยนะ
นี่ธรรมดา
ดิ โอ้
ก็แล้วแต่ มันก็มีบ้าง ลิ้นกับฟัน
นะ
จ่มนี่ย้อนหยัง
ย้อนหยัง ย้อนหยัง เอ้า
ย้อนหยังมันเมื่อย
<laughs>
มันเมื่อยก็ต้องเมื่อยคือกัน กินนำกัน
กินนำกันสิ
ใช้นำกัน
อ้าว แสดงว่าลุงซีลอนนี่แล้ว มอยลอยไปหลับวะเนี่ย
ลอย
ติ
เมื่อยนำกัน ต้องให้เมื่อยนำกัน
แล้วทีนี้คิดว่าอีเปลี่ยนบ่ ป้าแต๋วคิดว่าอีเปลี่ยนใหม่บ่
เปลี่ยนอาชีพ
บ่ เปลี่ยนลุงซีลอน เปลี่ยนคนอื่นนะ
เปลี่ยนผัวสิ
เปลี่ยนผัว อ๋อ
บ่เปลี่ยนมาละ
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว แก่แล้ว
เฒ่าแล้ว แก่แล้ว สู้ชีวิตมาด้วยกันได้ 40 กว่าปีแล้ว ทะเลาะเบาะแว้งมีอยู่
เออ
แต่ไม่ถึงกับแยกทาง
จ้า อันป้าข้อยเนาะ เธอคิดจะมีใหม่ไหม ถามแกเนาะ ฝรั่งเนาะ ถามผัว สามีฝรั่งเนาะ เธอคิดจะมีใหม่ไหม เพื่อนฉันเคยบอกไว้ว่า ถ้าเมียปัจจุบันเนี้ยไม่ดีนะ มันอาจจะดีกว่าเอาใหม่ก็ <laughs> เอาใหม่มันอาจจะร้ายกว่าเก่าก็ <laughs> สรุปก็คือไม่เอาวะก่อน
เอานะเอาได้แต่เขาจะรักเราเหมือนกับ คนที่เราอยู่ด้วยไหม บางคนเขาอาจจะเอา อาจเขาจะรัก ไม่ได้รักใจเราแล้วเขารักเงินเราก็มีบางคนนะ
ลุงซิลอนอันผ้านี้เขาเฮ็ดมาเป็นผืนแบบนี้ติหรือลุงซิลอนมาเย็บเอาคะเนี่ย
เย็บเอาเองก็มีแล้วก็ซื้อมาเป็นผืนก็มีเดี๋ยวนี้เขามีขายให้เราหมดเนี่ย จะเอากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เขามีให้เราหมดเดี๋ยวนี้15 เมตร10 เมตร
แพงบ่คะลุงซิลอน
ผืนนึงก็อยู่ที่ ยาวหรือกว้างมันก็ ประมาณผืน800มีผืน1,000มี
โอ้
แล้วแต่จะผืนเล็กผืนใหญ่แค่นั้นแหละ
โอ้เดี๋ยวนี้สมัยนี้ทันสมัยเฮ็ดให้เราสบายจังเนาะ
ครับโอ้สบายแล้วเดี๋ยวนี้เขาทำมาให้เราหมดแล้ว
เนาะ ทำมาให้หมดเนาะ
อยากได้ผืนใหญ่ก็ บอกเขาเอา10 คูณ 10
แล้วคุ้มจากปีนะคะลุงซิลอน
โอ้
ซื้อทีนึง
4 ปี 5 ปีพวกเนี้ย
จังพังอะติเราต้องเก็บเมียนดีๆบ่
ครับ เราบ่ได้ใช้ทุกวันเราใช้ปีหนึ่งใช้ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งบ่
ใช้แต่ละยามฤดูตากข้าว
ตากข้าวแล้วเวลาสีข้าวกับเม็ดกระลงนี่ก็บ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยัง
อันนี้มันบ่ร้อนเป็นบ่คะเนี่ย
บ่มีรถ
เนี่ยโอ้มันเป็นอย่างนี้ก่อนนะเออดีจ้ะ
แล้วก็ค่าลานตากข้าว
ตากข้าว โอเคค่ะลุงซิลอนค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
จ้ามาเยี่ยมทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ
ครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พูนค่ะเห็ดไก่ๆพูนเลยยางกลับบ้าน เอารถจอดไว้บ้านเพิ่นพอ หลังขาวๆเด้อค่ะ นั่นคือวัดทุ่งธงชัยเด้อค่ะ พูนค่ะเห็ดไก่ๆพูนได้ยางกลับบ้าน เอารถจอดไว้บ้านเพิ่นพอ หลังขาวๆเด้อค่ะ นั่นคือวัดทุ่งธงชัยเด้อค่ะ